มาร่วมทาสี
สวัสดีค่ะ วันนี้ชุก็ได้มาร่วมพิธีอาบน้ำมนต์
องค์นั่งฝั่งโน้นด้วย นะงบสี่ล้านบาทนะครับนะไม่ธรรมดา
ที่ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาค่ะ
นะแล้วก็ร่วมสร้าง ความมหาสะท้อน วิชามหาสะท้อนเนี่ยเป็นวิชาที่สมเด็จลุงท่านถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ ก็ลืมเจ็ดถึงีแปดล้านบาทนี่แหละนะโอ้มีคนทำด้วยใจเราไม่อยากออกชื่อด้วย
พิธ อาบน้ำมนต์ พุทธบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ
เราอยากจะไปโพสในเฟซบุ๊กแล้วทีนี้แกติด
วันนี้คนมาเยอะมากๆเลยนะคะ
บนเอาไว้ไม่ต้องไปโพสไม่ต้องให้โพส
ไม่มีที่นั่งไม่มีที่จะยืนเลยค่ะคนเยอะมากๆเลยค่ะมารออาบน้ำมนต์
เออแกปิดทองหลังพระมานานเขามีความสำเร็จมานานนก
หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ
นะในด้านการ
ที่ธรรมอุทยานค่ะ หลวงหลวงปู่เมตตา อธิษฐานจิตน้ำมนต์ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้อาบนะคะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆพร้อมๆกันเลยนะคะ พิธีอาบน้ำมนต์เพื่อเสริมกำลังใจเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ทุกท่านค่ะ พิธีอาบน้ำมนต์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท อธิษฐานจิต ที่ธรรมอุทยานวันนี้นะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ แด่ลูกศิษย์ ศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมในพิธีวันนี้นะคะ สาธุค่ะหลวงปู่สาธุ
สุนันตุ
ดูบรรยากาศชมบรรยากาศไปเรื่อยๆพร้อมๆกันเลยนะคะ สาธุค่ะหลวงปู่ ตอนนี้หลวงปู่กำลังอธิษฐานจิตน้ำมนต์ให้ศิษยานุศิษย์ได้อาบนะคะ
ธัมมัสสวนากา โล อายัมภะ
จึงยื่นให้พระอินทร์พระอินทร์จึงยื่นให้พระพรหมพระพรหมจึงยื่นให้พระฤาษี พระฤาษีจึงยื่นให้แม่หมอตำแยแม่หมอตำแยจึงเอามาประสะให้คนทั้งหลายประสะคนเกิดปีชวดเป็นหนูประสะคนเกิดปีฉลูวัวแต่ลานประสะคนเกิดปีขานเสือละมอประสะคนเกิดปีท้องกระต่ายอยู่โพรงประสะคนเกิดปีมะโรงงูระเร่งประสะคนเกิดปีมะเสงงูไวเปียประสะคนเกิดปีเมียมาแม่ประสะคนเกิดปีแม่แม่ขากระจอกประสะคนเกิดปีวอกลิงป่าประสะคนเกิดปีรากาไก่กระต่ายอยู่บนตอประสะคนเกิดปีจอมานพประคุณประสะคนเกิดปีกุลหมูแก้วคันกูประสาแล้วกูจะประสาทุกโศกโรคภัยขอเข็นเป็นลายความไม่สบายกายความไม่สบายใจ
พิธีอาบน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นขวัญกำลังใจแด่ศิษยานุศิษย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ
เดียวกัน เออนั่งอยู่ตั้งนาน
วันนี้ก็จะเป็นวันที่สามพฤษภาคม
เออมีหมดไปหลายโอ่งแล้วบางคนเนี่ยนะครับ
สองห้าหกแปดนะคะ ลูกศิษย์มากันเยอะมากๆเลยค่ะ
นะเพราะ
ไม่มีที่นั่งเลยค่ะนั่งรออาบน้ำมนต์หลวงปู่กันค่ะ
ที่ดังๆในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ย
สาธุค่ะ
นะก็นี่แหละนะเจ้าของบริษัทแต่ทำไมพี่เขานั่งทีวีเหมือนพวกเราเลยไหม
ดูบรรยากาศในพิธี เรื่อยๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เพราะเขาสมถะเรียบง่าย ได้
ตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำมนต์ที่ในพิธีที่จะรอ
อานิสงส์จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ ทุกคนนะเท่ากันนะ
จะอาบให้ลูกศิษย์
ส่วนใครจะรับมากรับน้อยแล้วแต่อานิสงส์
ที่มารอต่อแถวอาบน้ำมนต์กันนะคะ
ใครที่ทำให้จิตตัวเองว่าง
คนละถังละถังค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ไม่รู้
สวดมนต์ทุกวันพระนะครับ
กี่ร้อยถังกี่พันถังนะคะเยอะมากๆเลยค่ะ
ไม่อยากไปเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองสวดมนต์ทุกวันพระ
แล้วก็มีโอ่งอีก
เออผู้ใดหัวตาหัวได้วันพระเนี่ยรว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 ยตลอด
เยอะแยะเลยค่ะ โอ่งนี้น่าจะเป็นเก้าใบนะคะ แล้วก็ถังน้ำมนต์อีกเยอะมากๆเลยค่ะ
รวยไม่มีที่สิ้นสุด
โอ่งน้ำหรือตุ่มน้ำนั่นแหละค่ะเยอะมากๆเลย
ลองเบิ่งเด้อ เราจมให้ผัววันพระจักมือเขาผู้ใดกินนั่นก็อิ่ม
มีทั้งถังน้ำ ลูกศิษย์ ก็เยอะมากๆเลยค่ะมานั่งรอต่อแถวในพิธีรออาบน้ำมนต์กันเยอะจริงๆค่ะวันนี้
บ่ได้ไปกินท้องทั้งคุณเพิ่นบ่กิน นะมิฉะนั้นใครทำเราเจอที่กลุ่มเราเป็นวันไหนนี่แหละถึงจะลดน้ำหนักคนอื่นได้
คนเยอะมากๆเลยค่ะ ต่อแถวกันยาวเหยียดเลยค่ะ รออาบน้ำมนต์วันนี้ค่าครูหรือค่าอาบน้ำมนต์ก็
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเจอคุณ นะเรามาร่วมบุญเรามาเจอกับหลวงปู่ศิลาเนี่ย
แล้วแต่ศรัทธานะคะแต่ละคนแต่ละท่านค่ะ
นะถือว่าเป็น ครูบาอาจารย์ของพวกเรา นะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและตลอดไป นะครับขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานการเงิน เมื่อกี้ทำไมผมบอกว่าครูบาอาจารย์หลวงปู่ศิลาอยู่ฝั่งลาวใช่ไหมสปป.ลาวก็รู้จักกันดีสมเด็จรุ่นเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จ นะครับ ลูกศิษย์ฝั่งไทย มีใครบ้างตั้งใจฟังเด้อ นะเป็นว่าแต่ผมยกตัวอย่างง่ายๆให้พี่น้องรู้ว่ามีใครบ้างหนึ่ง หลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน โอ้โห พูดชื่อนี้ขนลุกมากเลยใช่ไหม หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนี่เป็นสายของสมเด็จรุ่นโดยตรงเลย นะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานโอ้โหเดียว
ใครที่ได้มาอาบน้ำมนต์วันนี้นะคะ
นะ ด่า
หลวงปู่บอกว่า
ด่าทุกวันแต่วันนั้นแปลกเข้าบ้านมาเห็นแต่ปากเขาหมุกเขาเห็นแต่ว่าไม่ไม่มีเสียง
ขอ อาบน้ำมนต์น้ำมนต์แห่งนี้จงขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตชำระล้าง
เห็นแต่ปากเขาหมุกเขาเห็นไม่มีเสียง แกก็เลยพาเมียแกไปหาหมอ
โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากชีวิต
นะพี่ชายคนนั้น
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสิ่งไม่ดีทั้งหลายก็ขอให้ขจัดปัดเป่าออกไปให้หมด
พี่ชายคนนั้นหูหนวกครับ เออผมเป็นเมียเศร้าจมเนี่ย
ต่อไปนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
เราหูหนวกเราก็ได้ยิน
วันนี้นะคะ ใครที่ได้มา
เออนะ
ถือว่ามีบุญมากๆเลยนะคะ
ขวดที่แรงพออยู่ตรงนี้
สาธุทุกท่านที่ได้มาวันนี้ค่ะ
นะก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเขาไปสวรรค์ก่อนเราก็แล้วกัน นะเออหมอนี่ใส่กับตอนนี่ละ
บรรยากาศในพิธีวันนี้นะคะคึกคักมากเลยนะคะ
เดี๋ยวจะลอยเศร้าจังไป นะ
ที่ธรรมอุทยานค่ะ
อันนี้ไม่รู้เขาพี่เขามายัดใส่มือไม่ไม่รู้อะไรนะเนี่ย
ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
หนูใครเอามายัดใส่มือผมเมื่อกี้
ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
นะ ซองหนาวพึ่งเลยพุทธเนี่ย
พุทธะ
ทำอะไรบ้างเนี่ยโครงหลังคานี่ขึ้นเชื่อมเองเนี่ย ยาวถึงโน่น
ว่า เราช่วยอะไรได้ก็ช่วย
คนที่มาอาบน้ำมนต์วันนี้นะคะ
นะครับ
ได้ยินหลายคนพูดกันเยอะมากๆเลยนะคะเขาบอกว่า
บางวันจะเห็นผมขุดรถแมคโครอยู่แถวข้างๆรั้วเนี่ย
มาอาบน้ำมนต์วันนี้ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ลงท่อเองขุดเองถมเองทำเอง เพราะบางทีไม่มีเงินเข้ามา
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน
นะพอไปซื้อท่อมาคล้องแล้วผมก็ขุดเองแล้วก็ลงเองทำเอง
ทั้งกิจการการเงินนะคะ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
นะครับอันไหนทำได้ก็ทำ บ
คนเยอะมากๆเลยนะคะลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ศิลาที่มาร่วมพิธีอาบน้ำมนต์
มาที่สามเรา ส่วนที่เราเปลี่ยน โอ้โหได้เด็กคนอายุฐาน
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะคะ
ที่อยู่หลัง
เยอะมากๆเลยค่ะวันนี้
นะเราได้ร่วมบุญกัน สร้างเจดีย์
ศิษยานุศิษย์หลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศเยอะมากๆเลยค่ะ
ร่วม
ทั้งใกล้และไกลค่ะ นั่งรอกันเต็มเลยค่ะ
กันที่นี่
รออาบน้ำมนต์
นะก็เรียนโยม
ในพิธี
ยกเว้นทหารคิงอยู่ที่เครื่อง
วันนี้นะคะ
เออควบคุมเครื่องเล่นคิง
พิธีอาบน้ำมนต์
เออนอกนั้นมา
หลวงปู่ศิลานะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแด่ศิษยานุศิษย์ทุกท่านจะเริ่มเวลา
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ขอ ขออ่ะอันนี้ลุกขึ้นยืนยืนก่อนยืนอันนี้ลุกยืน
ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ
อันนี้ลุกยืน เดี๋ยวนี้ชี้อยู่ก่อนนะอันนี้ลุกยืน
โอเค
คนที่นั่งรอ
อ่า
โอเค
ก็รอ
อันนี้ลุก
เก้า
เวลา
ยืน
คน
ให้
อันนี้ลุกยืนฐานเหล็กครูก่อน
ถึงสิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีนะคะ ถึงจะมี
เรา
เออ
ศิษย์มีครู
เริ่มพิธีอาบน้ำกันนะคะ
เราศิษย์มีครู
ตอนนี้กำลังทำพิธีกันค่ะ
กนกาฬสินธุ์แปดแปดห้าศูนย์กนกาฬสินธุ์
อันนี้บอกไว้เข้าใจไหมครับ
ยก ซ้ายออกขวา
ฝั่งนี้ก็ออกฝั่งนี้ถ้าฝั่งนี้สะดวกถ้าไม่แคบก็จริงๆออกทางเดียวกันเลยจะจบกว่า
อย่าลืมกระเป๋าก็พอ
ออกฝั่งนี้ดีกว่าเพราะฝั่งนี้
นะ
เออ เนาะออกฝั่งเดียวเนาะเพราะอะไรถ้าโยมทำเป็นระบบ มันจะเร็ว แต่ถ้าโยมแย่งกันคนนั้นจะนั่งคนนี้จะยืน ภาพที่ออกไปมันจะไม่สวย
ครับ
เข้าใจไหมโยมพอแถวแรกลุกหมดปุ๊บ
แถวที่สองตามมา
เซตที่สองอ่ะเซตที่สอง อ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์ข้างหน้าก่อนอ่ะเซตที่สองจริงๆอันนี้มันเกินมาเนี่ยพระอาจารย์จะจับลงตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับอาจารย์
แต่จับไม่เป็นไรได้
ไม่เป็นไรชุดชุดต่อไปก็ได้
อัญเชิญเทวดาณบัดนี้
ครับ
ขออัญเชิญ เทวา มหาราชณแผ่นดินณภากาศทุกสถาน เชิญมาเป็นสักขีเป็นพยาน ประกอบการพิธีอาบน้ำทิพมนต์ ในบารมีหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท บัดนี้ เถิด
สาธุ
อาริตวา นา เม ตังสเมตัง ภา หัน ตัง อาวิเค ตาจิตตา ปริตัง อนัน โต สัพเพ กาเม ชโรเป คิริ สี หรตะเค จันตะลิเค อิมา เน ที เประเท จกาเม ตโร วนกาเน เกหะ วะโท มิเก เต ภุมมาจยันโต เท วังพลา
พระตูนางฟ้านางหนึ่งไปเอามาแล้วจึงยื่นให้พระอินทร์พระอินทร์จึงยื่นให้พระพรหมพระพรหมจึงยื่นให้พระฤาษี
จาริส
พระฤาษีจึงยื่นให้แม่หมอตำแยแม่หมอตำแยจึงเอามาประสะให้คนทั้งหลายประสะคนเกิดปีชวดเป็นหนูประสะคนเกิดปีฉลูวัวใจลานประสะคนเกิดปีขานเสือละหมอกประสะคนเกิดปีเถาะกระต่ายอยู่โพรงประสะคนเกิดปีมะโรงงูระเร่งประสะคนเกิดปีมะเสงงูอวยเปียประสะคนเกิดปีมะแม่มาแม่ประสะคนเกิดปีมะแม่แพะขากระจรประสะคนเกิดปีวอกลิงป่าประสะคนเกิดปีรากาไก่กระตามอยู่บนตอประสะคนเกิดปีจอมานพประคุณประสะคนเกิดปีกุลหมูแก้วคันกูประสาแล้วกูจะประสาทุกโศกโรคภัยข้อเขียนเวรลายความไม่สบายใจไม่สบายใจแรงจับหลังคาไก่จับอกไก่แมงมุมตีอกเสาต้มน้ำมันพูดผีปีศาจคุณใสทั้งหลายให้มาลายหายสูญหายสิ้นไปโอมพุทธังสวายะ โอมสีด
โอมสิทธิ์
โอมทอง
โอมทอง
สิทธิ์บ่ได้ โยมประนมมือนะ
โต เยเทวา สังฆาสมาคตาตุลาเทพยดาเจ้าทั้งหลายโยจัญญากำไพบาลแก่แก้วเป็นเขตตนอยู่ในประเทศของอาณาเทพยดาเจ้าทั้งหลายตนหักษายังพระธาตุพนมองค์
ศิลาบอกว่าเพื่อน อ อ่าเจริญพรลูกศิษย์ยกถังขึ้นเลย ยกถังขึ้นนะเดี๋ยวรอสัญญาณพร้อมกันพระสงฆ์จับถัง ลูกศิษย์จับจับถังอย่างนี้นะพระจะเป็นคนจับถังด้านบน บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคล จะอาบน้ำมนต์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทณบัดนี้
สิยันโต โพธิยามูเลสัก
ยานังนันทิวันโนเอวังตวังวิชโยโห
ยา
ชยาสุชยมังคะเลอปลาจิตปะลังเก
เริ่มอาบน้ำให้ศิษยานุศิษย์แล้วนะคะ
สีเส ปทวิโภคะเยอภิเส
นั่งอยู่ตรงเก้าอี้
เก สัพ
แล้วก็อาบน้ำมนต์ให้นะคะ
พพุทธา นังอาคาปาโตปโมทติสุนัข
ไล่ไล่ไล่มาเป็นแถวเป็นแถว ชมบรรยากาศ
ปาตังสุมังคะลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโน
เรื่อยๆไปพร้อมๆกันนะคะ
พุทโธจะสุเยสังพระ
มจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมัง
พี่น้องช่วย สวดด้วยนะครับพี่น้องสวดไปพร้อมกันเลยนะครับสวดไปได้ก็สวดไปเลยนะครับ
พุทโธ พุทธา นุปโท พุทธาสัทธา มาเทศนาสุขังสังโฆสัพพะทิธรรมจักปโตสุโขอุปาตปติโยปติง
ครับ เดี๋ยวพี่น้องที่ไม่มีเก้าอี้อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะเจ้าหน้าที่จะเข้าไปหน่อยนะครับ
ป ฏิภา
ให้พี่น้องที่มีเก้าอี้
นี ปทาทินังอภวตา
ก่อนนะครับ เนาะ
โหติสุโข
เดี๋ยวลาทุกคนนะครับทุกคน
ตัมมติเทสนาโยสัพพะสัมปันนาสุขะ สัมมาสัมโต สัมโมวิสาโลเกทุลธรรม สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไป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 
<laughs>
ไป
อิเม สัมมิกธรรม
สาธุ
โอ้ อีก สิบปี ทางรถไฟก็สิผ่านไปนี่ตัวเป็นมุกดาหารห้วย
ว่ามีทางรถไฟมากที่กู
ห้วยโหดคือคืออยู่เลย
สาธุ เออทีนี้หอดทางรถไฟเรื่องความมหาต่อบัดนี้
ผู้ปรารถนาเงินก็ให้ได้เงินเด้อ
สาธ
ผู้ปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง
ุ สาธุ
อายุวันโนสุขังพลัง
สา
โอ้ยโอ้ยมหาเศรษฐีเป็นหมื่นล้านมัน ครับผม
โอ้ล่อรวยรวย
โอ้ยสา